สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก รายวิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้ค่ะ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่อง หินและซากดึกดำบรรพ์ค่ะ แล้ววันนี้ก็มาในคลิปสุดท้ายของการเรียนรู้นะคะ ตอนสรุปหิน วัฏจักรหินและซากดึกดำบรรพ์ค่ะ สรุปเรื่องหินก่อนเลยนะคะ นักธรณีวิทยานั้นจำแนกหินโดยใช้เกณฑ์ก็คือการเกิดของหินค่ะ จำแนกออกได้เป็นสามประเภทได้แก่ หินอัคนี หินตะกอน และหินแปรค่ะ สำหรับหินอัคนีนั้น เกิดจากการเย็นตัวและตกผลึกของแมกมาใต้ผิวโลก และลาวาบนผิวโลกค่ะ และเจ้าหินตะกอนบางครั้งเรียกว่าหินชั้นนะคะ เกิดจากการทับถมของตะกอน ซากพืช ซากสัตว์ ที่เกิดจากการพัดพาของลมและน้ำค่ะ และสุดท้ายหินแปร หินแปรนั้นเกิดจากการแปรสภาพของหินเดิม ซึ่งอาจเป็นหินอัคนี หินตะกอน หรือหินแปรก็ได้นะคะ โดยการได้รับความร้อน ความดัน และก็ปฏิกิริยาเคมีใต้ผิวโลกนะคะ จนแปรสภาพไปค่ะ ต่อไปก็เป็นเรื่องซากดึกดำบรรพ์นะคะ เราสามารถสรุปเรื่องซากดึกดำบรรพ์ได้ว่า ซากดึกดำบรรพ์เนี่ยนะคะ แบ่งออกเป็นสองลักษณะค่ะ ลักษณะแรกก็คือซากดึกดำบรรพ์ที่เกิดจากโครงร่างของสิ่งมีชีวิต แล้วก็ซากดึกดำบรรพ์ที่เกิดจากการประทับรอยค่ะ ซากดึกดำบรรพ์ที่เกิดจากโครงร่างของสิ่งมีชีวิตนั้นนะคะ เกิดจากโครงร่างของสิ่งมีชีวิตในอดีตนั้น ถูกทับถมด้วยตะกอน แล้วก็มีสารต่างๆซึมเข้าสู่โครงร่างแข็ง เมื่อเวลาผ่านไป สารก็จะแข็งตัว เกิดเป็นซากดึกดำบรรพ์ค่ะ ดังภาพนี้เลยนะคะ ส่วนซากดึกดำบรรพ์ที่เกิดจากการประทับรอยนั้น เกิดจากการประทับรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีตค่ะ ลงบนตะกอนที่ยังไม่แข็งตัวบนหินนะคะ และเมื่อเวลาผ่านไป ตะกอนที่ถูกประทับรอยไว้ก็จะแข็งตัว จนเกิดเป็นร่องรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีตค่ะ ดังตัวอย่างในภาพเลยค่ะ ส่วนประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์นั้นก็มีมากมายเลยนะคะ ได้แก่ ใช้ในการศึกษาลำดับของชั้นหิน ใช้ในการระบุอายุหิน ใช้เปรียบเทียบอายุชั้นหิน ใช้ในการศึกษาสภาพแวดล้อมในอดีตของพื้นที่นั้นๆ และสุดท้ายก็คือใช้ในการศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ และเราก็มาถึงแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ จากรูปข้อใดกล่าวถูกต้องคะ ภาพนี้นะคะ ภาพนี้เป็นภาพ อันนี้คือใต้ผิวโลก อันนี้พื้นผิวโลก นี่ภูเขาไฟนะคะ มีบริเวณกอค่ะ ที่มีแมกมาอยู่ และแมกมานะคะ พุ่งผ่านภูเขาไฟมา มาอยู่ที่บริเวณขอค่ะ เขาเรียกว่าลาวานะคะ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ แมกมาบริเวณกอ เมื่อเปลี่ยนเป็นหินอัคนีจะมีเนื้อหยาบ ถูกไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะเรียนรู้ในข้อสองค่ะ ข้อ หนึ่งจุดสอง แมกมาบริเวณกอไก่ เมื่อเปลี่ยนเป็นหินอัคนี อาจจะมีรูพุนในเนื้อหินก็ได้ ถูกไหมคะนักเรียน ไม่ถูกค่ะ ข้อ หนึ่งจุดสาม แมกมาบริเวณกอไก่ เมื่อเปลี่ยนเป็นหินอัคนีอาจจะมีเนื้อแก้วด้วย ไม่จริงค่ะ ข้อ หนึ่งจุดสี่ ลาวาขึ้นมาแล้วนะคะ อยู่บนเปลือกโลกแล้ว ลาบะ ลาวาบริเวณขอ เมื่อเปลี่ยนเป็นหินอัคนีจะมีเนื้อละเอียด ใช่แล้วค่ะ ข้อ หนึ่งจุดห้า ลาวาบริเวณขอ เมื่อเปลี่ยนเป็นหินอัคนี อาจจะมีรูพุนในเนื้อหิน ใช่แล้วค่ะ และข้อ หนึ่งจุดหก ค่ะ ลาวาบริเวณขอ เมื่อเปลี่ยนเป็นหินอัคนีอาจจะมีเนื้อแก้ว ใช่แล้วค่ะ เป็นเพราะอะไรไปดูในข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อสองค่ะ เพราะเหตุใดหินอัคนีแทรกซ้อนและหินอัคนีพุจึงมีเนื้อหินแตกต่างกัน อธิบายภาพนี้ก่อนนะคะ ถ้าแมกมาบริเวณนี้เกิดการเย็นตัวและแข็งเป็นหิน เขาจะเรียกว่าหินอัคนีแทรกซ้อนค่ะ แต่ถ้าเจ้าแมกมาเนี่ยพุ่งขึ้นมาได้แล้วเหนือเปลือกโลก กลายเป็นลาวาที่แข็งตัว เขาจะกลายเป็นหินอัคนีพุนะคะ หินอัคนีแทรกซ้อนและหินอัคนีพุนั้นมีเนื้อหินต่างกันค่ะ เพราะกระบวนการเกิดที่แตกต่างกันนั่นเอง อ่ะ ตรงจุดวงกลมสีเขียวนี้นะคะ เป็นหินอัคนีแทรกซ้อน เกิดจากการเย็นตัวและตกผลึกของแมกมาที่อยู่ใต้ผิวโลกนะคะ ทำให้เกิดหินที่ประกอบด้วยผลึกแร่ขนาดใหญ่ เนื้อหยาบ ส่วนในวงกลมสีน้ำเงินนะคะ เป็นหินอัคนีพุค่ะ เกิดจากการเย็นตัวและตกผลึกของลาวา ซึ่งอยู่บนผิวโลกค่ะ ทำให้หินที่ประกอบด้วยผลึกแร่ขนาดขนาดเล็กเนี่ย หินนั้นจะมีเนื้อละเอียด ในหินจะมีองค์ประกอบเป็นแก้วภูเขาไฟ หินจะมีลักษณะเป็นเนื้อแก้ว และอาจพบรูพรุนในเนื้อหินได้ด้วยค่ะ ต่อไปข้อสามนะคะ แผนผังกระบวนการเกิดหินตะกอนที่ถูกต้องเป็นอย่างไร มาดูภาพแผนผังที่เขากำหนดให้ค่ะ เริ่มจากตะกอนนะคะ แล้วต่อด้วยที่นักเรียนจะต้องมาต่อ อีกสามลำดับนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยหินตะกอน แต่เขามีตัวเลือกให้ค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่ง กอไก่ มีแรงกดทับไปที่ตะกอน และมีการเชื่อมประสานระหว่างตะกอน ขอไข่ การสะสมตัวของตะกอน คอควาย การเคลื่อนที่ของตะกอน โดยน้ำ ลม ธารน้ำแข็ง ดูตัวเลือกนะคะ และย้อนกลับมาที่แผนผัง จากตะกอนนะคะ จะกลายเป็นอะไร ระหว่างก ข และคค่ะนักเรียน คอควายนั่นเองค่ะ จากตะกอนนะคะ ก็จะมาสู่การเคลื่อนที่ของตะกอน โดยน้ำ ลม แล้วก็ธารน้ำแข็ง ไปต่อที่อะไรคะ เหลือกอไก่กับขอไข่ค่ะ ขอไข่นั่นเองค่ะ จากนั้นก็เกิดการสะสมตัวของตะกอนค่ะ เมื่อเจ้าตะกอนสะสมตัวแล้วนะคะ ต่อไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มีแรงกดทับไปที่ตะกอน และมีการเชื่อมประสานตะกอนนั่นเองค่ะ จนเกิดเป็นหินตะกอนค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ หินทรายและหินปูน หินทรายและหินปูนจัดเป็นหินตะกอนทั้งคู่นะคะ แต่คำถามก็คือ หินทรายและหินปูนมีเนื้อหินเหมือนหรือต่างกัน เพราะเหตุใด หินทรายและหินปูนนั้นมีเนื้อหินต่างกันค่ะ เพราะมีกระบวนการเกิดที่ต่างกันนะคะ หินทรายเกิดจากการสะสมตัวของตะกอนและมีการเชื่อมประสานตะกอน เนื้อหินจึงมีลักษณะเป็นเม็ดตะกอนเล็กๆค่ะ ส่วนเจ้าหินปูนเนี่ยเกิดจากการตกผลึกหรือตกตะกอนของสารบางชนิด เนื้อหินจึงมีลักษณะเป็นผลึกค่ะ ข้อห้าค่ะ ถ้าพบหินชนิดหนึ่งที่มีผลึกแร่มีการเรียงตัวขนานเป็นแถบ เป็นแถบหินเลยนะคะ สวยงาม ควรเป็นหินประเภทใด เพราะเหตุใดคะ ที่เราได้เรียนมาแล้วนะคะ ว่าหินมีทั้งหินอัคนี หินตะกอน แล้วก็หินแปร แต่หินที่มีลักษณะเป็นผลึกแร่เรียงตัวขนานเป็นแถบ นักเรียนคิดว่าควรเป็นหินประเภทใดคะ หินแปรนั่นเองค่ะ นั่นก็เพราะว่า หินที่ถูกแปรสภาพด้วยปัจจัยต่างๆ ผลึกแร่ที่ประกอบกันนั้น จะเกิดการเรียงตัวใหม่ ขนานกันเป็นแถบนั่นเองค่ะ และก็มาถึงการมอบหมายงานในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ให้นักเรียนศึกษาบทเรียนจากคลิปวิดีโอ แล้วก็ผังมโนทัศน์ในหนังสือเรียน หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยสิบสาม นะคะ จากนั้นให้นักเรียนตอบคำถาม แบบฝึกหัดท้ายบท จากโจทย์ในหนังสือเรียนหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ให้นักเรียนทำข้อที่ หนึ่งถึงห้า ทำในสมุดนะคะ ในส่วนนี้ ห้า คะแนนค่ะ และยังไม่หมดเท่านั้นค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะให้นักเรียนทบทวนบทเรียนทั้งหมด ในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม จะให้นักเรียนไปทบทวนจากคลิปวิดีโอเก่าๆ หรือจากหนังสือเรียนก็ได้นะคะ ในเรื่องของหินและซากดึกดำบรรพ์ จากนั้นให้นักเรียนทำแบบทดสอบเก็บคะแนนหน่วยที่สาม จาก Google Form ค่ะ เออ มีค่าคะแนน สิบ คะแนนนะคะ จากลิงก์ที่ครูจะส่งให้ หรือ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยค่ะ ตั้งใจทำงานนะคะ วันนี้ให้คะแนนเยอะเลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ